ซิเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club FORD ครับ สวัสดีเทศกาลตรุษจีนด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ FC ของผมนะครับ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ตลอดปีมังกรทองเลยนะครับ และวันนี้ครับพบกับผมครับ ก็ต้องพบกับ Next-Gen Ford Ranger ที่มาพร้อมกับชุดแต่งครับ ครบจบในที่เดียวครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งแต่งตามที่ต่างๆครับ อยากได้ชุดแต่งแบบไหน ชุดแต่งอะไร จัดทรงแบบไหน สไตล์ไหนก็สามารถแจ้งผมมาได้เลยครับ และสำหรับวันนี้ครับผมมีรถ 1 คันครับที่เตรียมจะส่งมอบให้กับมิสเตอร์แดเนียลครับลูกค้า FC นะครับชาวต่างประเทศนั่นเองนะครับที่ ติดต่อซื้อรถทางช่องทางออนไลน์ของผมนะครับแล้วก็จะเดินทางมาจากพัทยาในวันพรุ่งนี้ด้วยนั่นเองสำหรับรถของมิสเตอร์แดเนียลครับจะเป็นรถรุ่นอะไร แล้วก็มิสเตอร์แดเนียลได้เลือกชุดแต่งอะไรบ้างครับก่อนที่จะไปรับชมกันครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club FORD ของผมด้วยครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดของตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่มิสเตอร์แดเนียลได้ตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับ และสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นรถของมิสเตอร์แดเนียลนะครับมิสเตอร์แดเนียลได้เลือกซื้อนะครับรถยนต์ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport นั่นเองนะครับสำหรับมิสเตอร์แดเนียลเลือกเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อครับราคาจะจำหน่ายณปัจจุบันครับ 984,000 บาทครับบวกราคาเพิ่มมาอีก 10,000 บาทนั่นเองนะครับและสำหรับคันนี้ครับเป็นรถ Next-Gen Ford ปี 2024 นะครับซึ่งมิสเตอร์แดเนียลเนี่ยรอมาประมาณครึ่งเดือนนะครับก็ได้รับรถในปี 2024 เรียบร้อยครับสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับมีให้เลือกทั้งหมด2 section นะครับผมก็จะเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อครับ 984,000 บาท และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อครับราคา 1,074,000 บาทด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับและเขายังมาพร้อมกับ Single Turbo ที่เรียกว่าจะได้ในเรื่องของเทอร์โบมาช่วยในเรื่องของอัตราการเร่งแรงม้าแรงบิดต่างๆนะครับและที่สำคัญนะครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยยังได้ช่วงล่างที่เป็นแบบรุ่นพี่อย่าง Wildtrak ก็คือโช้คอัพเป็น monotube ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับสีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับมีสีมาให้เลือกทั้งหมด 5 สีครับไม่ว่าจะเป็นสีเทาดำครับสีบรอนซ์เงินครับสีขาวครับสีส้มบวก1บาทครับแล้วก็สีดำคันนี้นั่นเองสำหรับคันนี้ครับมิสเตอร์แดเนียลได้เลือกชุดแต่งนะครับเป็นชุดแต่งจากสำนัก Victor แล้วก็เป็นชุดเหล็กนะครับจากสำนัก Outlander นั่นเองสำหรับความหล่อจะหล่อขนาดไหนครับเราไปรับชมด้านหน้าตัวรถกันต่อเลยครับผมสำหรับด้านหน้าครับผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัวอุปกรณ์พื้นฐานของตัวรถครับในรุ่นของ Next Gen Ranger ครับจะได้ในเรื่องของไฟหน้าที่เป็น LED C Cam แบบนี้ครับเขาจะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับที่จะส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันครับพร้อมกับระบบการส่องแสงสว่างของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ LED ด้วยนั่นเอง คันนี้ผมได้เสริมความเข้มเสริมความหล่อให้กับ ดวงตาของเขานะครับด้วยการใส่ชุดครอบไฟหน้าสีดำด้านครับในการใส่ชุดครอบไฟหน้าของผมนะครับจะสังเกตว่าจะไม่มีการไปบังเส้นสายของ LED เพราะฉะนั้นลำแสงไฟ daytime ยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติด้วยนั่นเองนะครับผมต่อมาครับไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับก็คือชุดแต่งจากสำนัก Victor นั่นเอง อันนี้นะครับเป็นชุดแต่งใหม่ล่าสุดเลยนะครับจากสำนัก Victor นะครับจะสังเกตไหมครับว่ากระจังหน้าของเขาเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับไม่เหมือนใครนะครับก็คือจะเป็นดีไซน์นะครับเป็นแบบนี้นะครับผมรวมถึงเขาจะมีไฟ LED เพิ่มเติมมาให้ด้วยบริเวณปีกบริเวณนี้นะครับรวมถึงไฟ LED ที่หน้ากระจังเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะครับหรือว่าถ้าคุณลูกค้าท่านใดอยากได้สีขาวก็สามารถแจ้งผมมาได้เลยนะครับเราถัดลงมาต่อครับในส่วนของตัวกันชนด้านล่างครับในส่วนของตัวกันชนด้านล่างเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดที่เลือกเป็นชุดแต่งของสำนัก Victor นะครับเราจะไม่ต้องทำการถอดกันชนเดิมออกนะครับเราจะใช้เป็นกันชนเดิมของตัวรถครับแล้วเราก็จะใส่งานชิ้นงานของชุด custom Victor เข้าไปนะครับเป็นการครอบทับประกบแบบนี้นะครับก็จะช่วยทำให้มิติของตัวรถเนี่ย ดูมีมิตินะครับมีเส้นสันมีขอบแบบนี้นะครับรวมถึงในส่วนของตัวชายกันชนด้านหน้าแบบนี้นะครับก็สามารถเลือกทำสีได้ด้วยนั่นเองครับสำหรับการทำงานของไฟตัดหมอกนะครับ ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยไฟตัดหมอกของเขาจะได้เป็นแบบ LED ด้วยนั่นเองสำหรับไฟตัดหมอก LED ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติทำงานพิเศษนะครับต่อเมื่อเวลาความเร็วต่ำครับเมื่อเวลาเราหักพวงมาลัยไปทางด้านขวาครับไฟตัดหมอกด้านขวาก็จะติดครับและเมื่อเวลาเราหักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะติดและเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังครับไฟตัดหมอกก็จะติดให้คู่หน้าด้วยนั่นเองเป็นระบบความปลอดภัยครับที่ Ford ใส่ใจให้มาในรุ่นของ Next Gen Ranger คันนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมเราถัดกันมาต่อครับในส่วนของตัวมิติฝากระโปรงครับ Ford ได้ดีไซน์ออกแบบให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับมีเส้นสายต่างๆ บริเวณฝากระโปรงของเรานะครับผมรวมถึงนะครับ Ford ได้ พัฒนาในเรื่องของ Aerodynamic นะครับมีการย้ายที่ฉีดน้ำฝนครับไปอยู่ใต้ฝากระโปรงครับทำให้รถของเรา มี Aerodynamic ที่ดีขึ้นนะครับ คันนี้เสริม texture เสริมความหล่อให้กับด้านหน้าตัวรถครับ ด้วยการใส่อะคริลิกคำว่า Ranger ทำเป็นสีดำเงานะครับเพื่อให้เข้ากับตัวรถของเราด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับ เราตามกันมาต่อครับ ในส่วนของตัวมิติด้านข้างตัวรถครับ ในส่วนของตัวมิติด้านข้างตัวรถครับ พื้นฐาน Ford มีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง 50 มิลครับ สิ่งที่ได้ตามมานะครับก็คือมิติฐานของตัวรถนะครับ body ของเรามีความกว้างมากยิ่งขึ้นครับ รวมถึงดีไซน์ในด้านข้างนะครับที่ Ford มีการพัฒนานะครับ มีการดีไซน์ออกแบบนะครับให้มีเหลี่ยมมีเส้นสันตัดแบบนี้ครับทำให้ตัวรถของเราดูมีความ tough ดูมีความเป็นอเมริกันมีความบึกบึนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ คันนี้ครับคิ้วล้อครับผมจากสำนัก Victor ครับก็จะดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้นั่นเองนะครับผมเราต่อมาครับในส่วนของตัวล้อแม็กครับผมในส่วนของตัวล้อแม็กครับเดิมในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยเขาจะได้เป็นล้อแม็กขนาดขอบ 18 ครับแต่ว่าคันนี้มิสเตอร์แดเนียลเลือกอัปเกรดในส่วนของตัวล้อแม็กครับเป็นล้อแม็กขอบ 20 ครับออฟเซ็ตของล้อจะอยู่ที่ลบ 24 ครับแล้วก็มิสเตอร์แดเนียลบอกว่าอยากได้ยางที่ดูดุดูโหดๆนะครับอยากได้ดอกยางใหญ่ๆนะครับก็จัดให้เรียบร้อยครับเป็นยาง MT ครับซีรีส์ยาง 33 12.5 R20 นั่นเอง พร้อมกับการทำการจัดทรงให้ยกหน้า 2 หลัง 2 นะครับลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนให้เรียบร้อยตั้งศูนย์ถ่วงล้อตั้งแคมเปอร์ปรับค่าต่างๆ ให้เรียบร้อยครับไม่กินหน้ายางแน่นอนครับ เราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวช่องระบายลมแก้มข้างครับสามารถใช้งานได้จริงครับ ช่วย flow ในเรื่องของอากาศนะครับจากห้องเครื่องนะครับทำให้ห้องเครื่องของเราระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นครับสำหรับในส่วนของตัวตัดขอบนะครับบริเวณด้านข้างนะครับจะตัดด้วยขอบที่เป็นสี Boulder Grey ครับแล้วก็มีอักษรคำว่าเทอร์โบแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับสำหรับกระจกมองข้างครับ Ford ดีไซน์ออกแบบใหม่ให้มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นครับ Ford ใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยให้ไฟเลี้ยวที่มุมกระจกมองข้างมาด้วยนะครับรวมถึงการปรับแบบไฟฟ้าและพับแบบอัตโนมัติด้วยนั่นเอง ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยจะได้ในส่วนของตัว Smart Keyless ครับเราสามารถเปิดปิดตัวรถอย่างได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องพกรีโมทขึ้นมานะครับเราสัมผัสไปที่บริเวณนี้ครับก็สามารถเปิดปิดตัวรถได้ เมื่อเวลาเราต้องการล็อกครับเอามือทัดไปที่บริเวณนี้ก็สามารถล็อกรถได้ครับเบ้ากันรอยติดตั้งให้เรียบร้อยฟิล์มเซรามิกติดตั้งให้เรียบร้อยกันสาดข้างติดตั้งให้เรียบร้อยครับเสริมความหล่อเสริมความเข้มเสริมความเท่ให้กับด้านข้างตัวรถครับด้วยกาบข้างจาก Victor นั่นเองนะครับก็จะช่วยทำให้ด้านข้างของเราเนี่ยดูมีมิตินะครับมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง รวมถึงบันไดข้างครับมิสเตอร์แดเนียลแจ้งเปลี่ยนใหม่ครับเพิ่มความบึกบึนเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับด้านข้างตัวรถครับด้วยบันไดข้างเหล็กจากสำนัก Outlander ด้วยนั่นเอง เราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวมิติด้านข้างท้ายตัวรถครับในส่วนของตัวมิติด้านข้างท้ายตัวรถเนี่ย Ford ได้ ดีไซน์ออกแบบใหม่เช่นเดียวกับด้านหน้าครับแต่สิ่งที่ Ford เพิ่มเติมขึ้นมา นั่นก็คือตำแหน่งของโช้คอัพครับที่ Ford ได้ย้ายเอาตำแหน่งของโช้คอัพเนี่ยให้ออกมาอยู่นอกแคสซีครับทำให้ฐานล้อของเรามีความกว้างมากยิ่งขึ้น Performance สมรรถนะในการขับขี่ก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับระบบความปลอดภัยครับดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกคู่หลังครับบันไดเหยียบข้างท้ายกระบะครับ Ford มีมาให้ครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับสามารถใช้งานได้จริงครับต่อมาครับในส่วนของตัว roll bar เหล็กครับคันนี้มิสเตอร์แดเนียลเลือกเป็นชุดแต่ง roll bar เหล็กนะครับ2ชั้นแบบนี้ครับจากสำนัก Outlander ด้วยนั่นเองสำหรับความพิเศษนะครับในส่วนของตัว roll bar เหล็กจาก Outlander นะครับที่เป็น 2 ชั้นแบบนี้นะครับก็จะได้ในเรื่องของไฟเบรกดวงที่ 3 ครับ แล้วก็ไฟนะครับที่จะติดเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับก็จะมีไฟ LED ติดให้ด้วยนั่นเองครับตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถครับผมในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถเนี่ย Ford ดีไซน์ออกแบบใหม่จะสังเกตว่ามีเส้นสายนะครับมีในส่วนของส่วนเว้าส่วน curve มากยิ่งขึ้นครับรวมถึงสปอยเลอร์ที่อยู่บริเวณฝาท้ายด้านบนครับ Ford มีการย้ายตำแหน่งไฟเบรกดวงที่ 3 มาอยู่ที่บริเวณฝาท้ายครับช่วยให้รถที่มีขนาดเล็กตามหลังมาเรามาเห็นเมื่อเราเบรกได้ชัดเจนครับรวมถึงมือเปิดที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ครับก็จะช่วยลดในเรื่องริ้วรอยขณะเราใช้งานครับ มิสเตอร์แดเนียลเลือกเพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบฝาท้าย FORD ครับทำเป็นสีดำเงาแบบนี้ครับในการติดของผมนะครับจะไม่มีการไปบังในส่วนของตำแหน่งกล้องนะครับเรามีกล้องมองถอยหลังมาให้ในขณะที่เราถอยจอดด้วยนั่นเองครับช่วยเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นให้กับผู้ใช้งานในขณะที่ขับขี่ด้วยนั่นเองเสริมความแกร่งให้กับด้านท้ายครับด้วยกันชนท้ายเหล็กจากสำนัก Outlander ครับมีห่วงโอเมก้าลากจูงมาให้รวมถึงหัวบอลลากจูงมาด้วยนะครับสามารถใช้ลากจูงได้จริงนะครับผมแล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger ครับติดตั้งเพิ่มเติมให้เพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านท้ายตัวรถครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยจะได้ในส่วนของตัวไฟท้ายที่เป็นแบบ half แบบนี้นะครับผมก็ เสริมความหล่อเพิ่มเติมเข้าไปนะครับด้วยการใส่ครอบไฟท้ายให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับฝาท้ายของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยจะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับให้น้ำหนักเบานะครับสามารถใช้งานได้สบายๆแบบนี้เลยนะครับกระบะ liner แท้จากโรงงานครับติดตั้งให้เรียบร้อยครับ Ford การันตีนะครับว่าผู้ใช้งานในรุ่นของ Next Gen Ranger ครับสามารถใส่พาเลทมาตรฐานเข้าไปในรถ Next Gen Ranger ของเราได้เลยนะครับผมสังเกตได้จากซุ้มล้อทั้งสองฝั่งครับที่มีขนาดความแคบลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ใส่สิ่งของสัมภาระต่างๆได้มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับเป็นยังไงครับในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายแล้วก็ชุดแต่งที่มิสเตอร์แดเนียลได้เลือกตกแต่งแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าหล่อเท่ลงตัวสุดๆนะครับเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารแล้วก็เทคโนโลยีความปลอดภัยที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport คันนี้กันต่อเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับเรามารับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารแล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ขับเคลื่อน2ล้อคันนี้กันต่อเลยครับอันดับแรกครับสิ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอครับนั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ครับเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยครับที่ให้พวงมาลัยไฟฟ้า 100% มาให้ด้วยนั่นเองข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้าครับน้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายครับและที่สำคัญให้ความแม่นยำสูงในขณะที่ขับในความเร็วสูงด้วยนั่นเองครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ครับมาพร้อมกับปุ่มมัลติมีเดียต่างๆรวมถึงปุ่ม Cruise Control ด้วยนั่นเองครับและสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับจะได้หน้าปัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้วครับที่จะแสดงในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำระดับความเร็วรอบรถตำแหน่งของเกียร์ครับหรือโหมดการขับขี่ที่มีให้เลือกถึง 4 โหมดครับไม่ว่าจะเป็นนะครับโหมดปกติครับโหมดลากพ่วงครับโหมดถนนลื่นและโหมด slippery นั่นเองนะครับรวมถึงโหมดประหยัดด้วยนั่นเองนะครับก็ถูกติดตั้งอยู่ใน Next Gen Ranger Sport ขับเคลื่อน2ล้อครับต่อมาครับหน้าจอ Sync 4A ขนาด 10.1 นิ้วครับเชื่อมต่อแอปพลิเคชันครับ Apple CarPlay Android Auto ครับหรือการเชื่อมต่อ Connect ตัวรถเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานครับ เชื่อมต่อผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชัน Ford Pass ครับ สามารถปลดล็อกล็อกรถจากระยะไกลสั่งสตาร์ทตัวรถจากระยะไกล หรือการเช็คพิกัดตัวรถก็สามารถทำได้ด้วยนั่นเอง นัดหมายการเข้ารับศูนย์บริการขอความช่วยเหลือต่างๆ ก็สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ของเราได้ด้วยนั่นเองครับ และสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะครับ ก็จะได้ในเรื่องของ Push Start กระจกมองหลังตัดแสงนะครับ แท่นชาร์จ Wireless Charger ครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับ ที่สามารถปรับปุ่ม manual ที่มีปุ่มบวกลบมาให้ที่หัวเกียร์ด้วยนั่นเองสำหรับในส่วนของตัวเบาะหนังเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนัง signature ครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ มีการปั๊มคำว่าสปอร์ตไปที่พนักพิงครับ ภายในคอนโซลครับจะเป็นโทนสีดำครับ ในส่วนของตัวด้านท็อปก็จะเป็นสีเบจแบบนี้ด้วยนั่นเองครับ มีแอร์ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารตอนที่ 2 มาให้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะได้รับความเย็นทั่วถึงห้องผู้โดยสารทั้งคันเลยด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคครับสำหรับระบบความปลอดภัย ABS EBD ระบบ ROM ถุงลม Airbag นิรภัยมีมาให้อย่างครบครันครับ ระบบความปลอดภัยจัดแน่นจัดเต็มจริงๆครับ และสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับ ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0%ครับ หรือใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียงแค่หลักหมื่นครับ ก็รับชุดแต่งแบบนี้กลับบ้านไปเลยครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของโปรโมชั่นดีๆด้านหน้าตัวรถกันต่อเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปรับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายรวมถึงชุดแต่งที่มิสเตอร์แดเนียลได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันแล้วนะครับหวังว่าคงถูกใจท่านผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0858866455 ครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นในรายละเอียดในเรื่องของการแต่งรถรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์หรือว่ารายละเอียดของตัวรถต่างๆนะครับสามารถทักมาสอบถามทักมาพูดคุยกันได้ครับทุกธุรกรรมขั้นตอนการโอนเงินครับปลอดภัย 100%ครับโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับและสำหรับใครที่ซื้อรถกับผมนะครับผมจะอัปเดตงานต่างๆนะครับผ่านช่องทางไลน์ให้นะครับเปรียบเสมือนว่าคุณลูกค้ามาที่โชว์รูมของเราเองเลยนะครับผมและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่อยู่ต่างจังหวัดครับผมก็มีบริการส่งมอบรถแล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนั่นเองนะครับและสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นรถนะครับที่ชาวต่างชาตินะครับ ได้ให้ความไว้วางใจ แล้วก็เลือกซื้อรถยนต์ Ford ในรุ่นของสปอร์ตไปใช้งานนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มค่ามาก ๆ ครับ ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ขับเคลื่อน 2 ล้อครับ ราคาจะจำหน่าย 984,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับ ผมขออนุญาตลาไปด้วยคลิปนี้ครับ กับ Next-Gen Ford Ranger Sport พร้อมชุดแต่ง Victor จัดทรงอเมริกายกหน้า 2 หลัง 2 เพิ่มความแข็งแกร่งกับชุดเหล็กจากสำนัก Outlander ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับว่าผมจะมีรถรุ่นไหนมารีวิวครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สวัสดีครับ